อ๋อเจ๊นะครับ ครับครับ ครับ เดี๋ยวอีกสองวันจะโอนไปให้ครับ ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เจ๊ตอนนี้ลูกค้าเต็มร้านเลย ครับครับลูกค้าเต็มร้านครับ ไม่มีเวลาคุยครับผม ครับครับสวัสดีครับ เอาไงดีวะ เจ๊ก็ทวงมาถามหาค่าเช่าร้าน อีกสองวันจะเอาไปให้นี่ทำยังไงดีนี่ เอ๊ะ อะไรนี่ หมอวิเศษ รักษาคน อย่างนี้ก็มีด้วยวะ เอ๊ะเอาไงดีวะ เอ๊ะอย่างนี้ต้องปลอมตัว เขาจะจำได้หรือเปล่าวะ ต้องลองดูก่อน เสียงอะไร เป็นอะไร อากาศมันร้อนเกินไปหรือเปล่าวะ เฮ้ย มาทางนี้เสียด้วย แต่ปิดร้านก็ไม่ทันแล้ว เอาไงดีวะ อ้าว ไม่ทันละ เออที่นี่ไม่มียาแก้ไซนัสนะครับ มีแต่กาแฟเอาสักห้าแก้วไหมครับเผื่อหาย เราไม่ได้มากินกาแฟ เสียงที่ดังนั่นน่ะขายไหม เราไม่ได้มาขายเสียง เรามาเพื่อช่วยหมู่มวลมนุษย์ มาไม้ไหนวะ อ๋อ มาช่วยหมู่มวลมนุษย์ ช่วยตัวเองก่อนดีไหม เราได้สัมผัสพลังที่ไม่ปกติจากร้านนี้ คลื่นมหาโลกันของเราสัมผัสได้ ถามก่อนช่วยยังไง เรามีพลังวิเศษวิโส แค่เราใช้ไม้วิเศษอันนี้สัมผัส เราก็จะรู้ได้ งั้นลองสัมผัสข้าดูสิ เผื่อเป็นอะไรจะได้รักษา ได้ แต่ข้าต้องอัญเชิญเทพของข้าลงมาก่อน แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าลงมาแล้ว หากเทพลงมาก็จะมีเสียงดังสองครั้ง เทพได้ลงมาแล้ว และเทพก็ได้บอกกับข้าว่า ปีนี้เจ้าตกอยู่ในปีชง ถึงขั้นดับเบิลชง ไอ้เหี้ยแล้วจะแก้ยังไง เรื่องแก้ปีชงนั้นไม่ยาก แต่เจ้าต้องยกค่าครู เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ให้กับองค์เทพของข้า ได้ ไม่มีปัญหาข้ายกครู เอาใส่ไว้ที่นี่ ข้าไม่รับเงิน อ๋อเคร่งเสียด้วย นับถือ นับถือ ทีนี้ข้าก็จะบอกวิธีแก้ปีชงให้กับเจ้า ต้องทำไง ไม่ยาก ให้เจ้าเลิกขายกาแฟ เจ้าก็จะพ้นจากปีชงแล้ว ข้าไปละ อุ๊ย เดี๋ยว ท่านเทพได้กระซิบกับข้าว่า ต้องการสิ่งของบางอย่างในร้านนี้ เอาแล้วอยากได้อะไรอีก ข้ากวดดูก่อน ท่านเทพอยากได้สิ่งนี้ ท่านเทพบอกว่าอยากได้สองจ๊อก ข้าไปละ